สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราสักครู่นะคะสวัสดีค่ะ
ได้
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แฟนเพจธีระธรคลินิกทุกคนนะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ เคสดูดไขมันต้นแขนเนาะพี่ฟ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้พี่ฟ้าทำไปกี่เดือนแล้วคะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฟ้าดูดไขมันต้นแขนธีระธรเนี่ยไปทั้งหมดหนึ่งเดือนแล้วค่ะ วันนี้ก็มา follow up กับคุณหมอค่ะ
เล่าปัญหาก่อนทำให้เราฟังนิดนึงค่ะพี่ฟ้าว่าปัญหาก่อนทำจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจมาดูดไขมันต้นแขนคะ
ได้ค่ะก็ต้องบอกก่อนว่าคือผู้หญิงทุกคนน่ะเนาะเวลาแต่งตัวชอบใส่แขนกุดชอบใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีความมั่นใจว่าเวลาถ้าต้นแขนเราใหญ่หรือตรงไหนที่มันดูไม่สวยอะไรเงี้ยทีนี้ฟ้าก็เลยคิดว่าเออครั้งนี้เราต้องตัดสินใจแล้วเพราะว่าเราลองมาหลายวิธีแล้วอะไรเงี้ยค่ะอย่างเมื่อก่อนต้องบอกว่าฟ้าจะเป็นคนแบบไขมันสะสมช่วงเนี้ยเยอะมากก็คืออันนี้เดี๋ยวมีรูปมาให้ดูด้วยค่ะ จะเห็นว่าอย่างเงี้ยคือตรงต้นแขนตรงเนี้ยฟ้าจะค่อนข้างมีปีกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่สังเกตไหมเอ่ยตรงเนี้ยก็คือมันทำให้เวลาเราแต่งตัวแล้วเราแบบไม่ self แบบมากๆเลยทั้งเวลาแบบเราชอบใส่แขนกุดชอบใส่ชุดว่ายน้ำชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเข้ามาที่ธีระธรดีกว่าค่ะใช่
นี่นะคะพอเมื่อกี้เปิดรูปเทียบปุ๊บเห็นชัดเลยว่าตรงเนี้ยมันหายไปบริเวณด้านนี้นะคะ
ใช่
หายไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ดูเรียบขึ้นเลยนะคะ
ใช่ก็คือ happy มากค่ะตอนนี้ก็คือแบบเริ่มแบบว่าใส่แขนกุดอะไรก็แบบมั่นใจมากอย่างเวลาลง story หรือทำอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็คือทักหลายคนเลยค่ะ
ตอนนี้คือ inbox แตกเนาะ
ใช่ inbox แตกเลยต้องบอกเลยว่าแตกแตนมากแล้วก็แบบโอเคแล้วก็แนะนำที่นี่ไปเลยค่ะว่ามั่นใจได้แน่นอนค่ะที่ธีระธร
หลายคนกังวลว่าดูดไขมันต้นแขนมันจะเจ็บมันจะน่ากลัวหรือเปล่าคะพี่ฟ้า
อื มก็ต้องบอกว่าอาการเจ็บเนี่ยมันมีบ้างอยู่แล้วแต่ถามว่ามันแบบเจ็บมากทรมานจนทนไม่ได้ไหมมันเป็นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะก็คือฟ้ายังใช้ชีวิตได้แบบตามปกติเลยอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะประมาณสี่ห้าวันฟ้าก็เริ่มขับรถเองแล้วช่วยเหลือตัวเองได้หมดแล้วค่ะก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
แล้วระหว่างทำล่ะคะเจ็บไหม
ระหว่างทำไม่เจ็บเลยค่ะต้องบอกว่าเทคนิคอะของธีระธรเขาก็จะมีทั้งในเรื่องของการแบบว่าใช้ยาสลบด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เราเป็น feel แบบว่าหลับตื่นมาแล้วก็สวยเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบเราก็
อ่า
happy ตรงนี้มากๆเลยค่ะใช่
ตื่นมาแขนเรียวเลยไม่ต้องอดอาหาร่เนาะ
ใช ใช่เลยค่ะแบบนั้นเลยค่ะก็คือแบบต้องบอกว่ามันก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะนะเป็นทางลัดอีกทางหนึ่งที่ก็ค่อนข้าง happy เลยค่ะ
นะคะแล้วก็ที่นี่นะคะเราใช้ทั้งสองเครื่องเลยเนอะทั้ง Vaser นะคะแล้วก็ตัว BodyTite นะคะจะเห็นว่าแขนของพี่ฟ้าเนี่ยทั้งกระชับเนอะแล้วก็ดูดไขมันออกได้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะเครื่องสองตัวนี้เลยที่คุณหมอเลือกใช้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่นะคะผิวก็คือไม่เป็นคลื่นเนอะพี่ฟ้าเนอะ
ใช่ใช่แต่ว่าประทับใจที่นี่มากตรงที่มันช้ำน้อยมากคือต้องบอกว่า เราอะเคยมีประสบการณ์แต่ที่อื่นก็คือช้ำแบบช้ำหนักมากแต่ว่าพอมาที่นี่เหมือนตั้งแต่แบบวันแรกเลยอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เราถอดเพื่อที่เราแบบแปะพลาสเตอร์กันน้ำเตรียมอาบน้ำอะไรเงี้ยเนาะก็ คือแทบไม่ช้ำเลยมันมีแบบแค่แบบรอยแดงๆแค่นี้นิดเดียวค่ะแล้วพอทีนี้ไม่ถึงอาทิตย์ก็คือหายแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่าก็เดี๋ยวก่อนจากการให้พี่ทอฟ้าฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับใครที่กำลังหาทางช่วยโน้ทางลัดในการลดไขมันนะคะส่วนเกินต่างๆแนะนำหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาทางลัดอยู่นะคะว่าแบบเอออยากจะกำจัดส่วนเกินตรงนี้ไขมันตรงนี้หรือว่าออกกำลังกายมาแล้วมันก็ยังไม่กระชับเพราะบางทีมันก็เป็นที่สรีระของแต่ละคนด้วยจริงๆก็ต้องแนะนำค่ะว่าการดูดไขมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วก็แนะนำที่ธีระธรคลินิกเลยค่ะ
นี่นะคะก็ฝากติดตามอัปเดตด้วยด้วยเรื่อยๆเนอะเพราะว่าอันนี้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวมันจะ
ได้เลยค่ะ ใช่
กระชับเข้าไปอีกนะคะ
ใช่ค่ะยังไงเดี๋ยวฟ้าก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เห็นคุณหมอบอกว่าตอนสามเดือนเนี่ยมันก็จะยิ่งกระชับกว่านี้อีก เดี๋ยวยังไงมาติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย